สวัสดีครับผมพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับสีคิ้วรวมรถนะครับผมวันนี้ออกมานอกสถานที่เอาแบบ จัดจ้านไปเลยครับแดดนี้ครับจัดจ้านจริงครับวันนี้ เอากลางแดดเลยฆ่าเชื้อโรคนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้รถเก๋งล้วนเลยนะครับเอามารีวิวให้ลูกค้ารับชมนะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับลูกค้าใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะครับผมผ่อนถูกๆผ่อนสบายๆติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็โปรสำหรับเดือนนี้นะครับลูกค้าที่ออกรถสำหรับ ลูกค้าที่ออกรถกับเราเดือนนี้นะครับผมรับของแถมรางวัลอีกมากมายและลุ้นรับรางวัลใหญ่สิ้นเดือนจับแจกทองคำนะครับผมทุกคันคุณมีสิทธิ์ลุ้นทุกคันนะครับผมสำหรับ3คันนี้ก็คือออกรถฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีประกันภัยรถยนต์ทุกคันนะครับแล้วก็6เดือนแรกนะครับทุกคันจะไม่มีดอกเบี้ยนะครับเราซับค่างวดให้ถึง6งวดเลยเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับวันนี้ นะครับสำหรับคันนี้คันที่2นะครับวันนี้ที่เอามาทำรีวิวก็คือเป็น Toyota Yaris นะครับตระกูล Toyota ทั้งหมดเลยวันนี้เป็นตัว Yaris 5 ประตูนะครับเครื่องยนต์ 1.2 ครับ 1,200 ซีซีเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับลูกค้าสีดำนะครับผมสำหรับตัวรถด้านหน้าก็เป็นของเดิมทั้งหมดไฟหน้าแบบธรรมดานะครับตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้จะเป็น J เหมือนกันนะครับ J นะครับตัวนี้ก็เป็น J ตัวล้อแม็กเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับทั้ง4เส้นแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับลูกค้าสีดำนะครับรายละเอียดรอบนอกเราเก็บสีทำความสะอาดให้เรียบร้อยเดี๋ยวมาชมห้องเครื่อง นะครับมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะ สำหรับห้องเครื่องก็สวยทุกคันอยู่แล้วไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก น้ำท่วมตัดต่อสวมทะเบียนใดๆแน่นอนนะครับทางร้านรับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับหัวน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับนะครับน็อตคานหน้าสติกเกอร์ต่างๆสีอาร์คต่างๆตามจุดหัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับสติกเกอร์ฝากระโปรงมีให้อยู่นะครับ ทางนี้สติกเกอร์ฝากระโปรงรอยซีลของฝากระโปรงนิ่มอ่อนหยิกเข้านะครับหัวน็อตนะครับเห็นไหมกล้องไม่มีขยับเลยนะครับตัวหนังสือบ่งบอก LR ซ้ายขวามีให้อยู่ครบไม่มีขยับใดๆแน่นอนและก็เรารับประกันอยู่แล้วว่ารถเราไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมตัดต่อสวมทะเบียนนะครับ สามารถโอนได้ ปกติทุกคันนะครับผมโอเค มา ยาวเลยเหรอโอเคนะครับมาดึงดู มาดูเม็ดอาร์คด้านประตูกันบ้างทั้งสองฝั่งเดี๋ยวจะพาชมทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่เลยนะครับชัดเจนนะครับของเดิมของเขานะครับหัวน็อตนะครับผมต่างๆเห็นไหมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยสติกเกอร์ที่ติดมาจากศูนย์นะครับผม ดูได้นะครับผมตัวนี้จะเป็น J นะครับ J แบบ กระจกนะครับยังใช้มือปรับอยู่นะครับ J สำหรับตัว J ของ Toyota นะครับเขาจะใช้มือปรับอยู่ตั้งแต่รุ่นแรกๆของเขาเลยมาจนตัวพวกนี้ก็ยังเป็น มือปรับอยู่นะครับแต่ระบบกระจกไฟฟ้านะครับผม ใส่ก่อนก็มา อีกด้านหนึ่งนะครับเม็ดอาร์คของเขานะครับผมสำหรับโตโยต้านะครับจุดสังเกตเขาแผ่นเพจจะอยู่ด้านซ้ายนะครับนี่เขาเรียกว่าแผ่นเพจมันแล้วก็หัวน็อตไม่มีรอยขยับอะไรเลยนะแต่สีรอบๆเราบอกแล้วว่าเรามีเก็บบ้างนะครับสำหรับรถมือ2นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างหัวน็อต ตัวยึด ของ ฝาท้ายด้านหลังนะครับก็ไม่มีรอยขยับเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆรอยซีลของเขาเดิมทั้งหมดนะครับผม โอเคแล้วก็มีที่เก็บของนะครับตัวเบาะตัวนี้ก็ยังพับได้อีกนะครับแต่มันพับได้แหละอันนี้เดี๋ยว พับได้เพิ่มที่เก็บของไปอีกด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่นะครับอันนี้ยางอะไหล่พร้อมมีรองเท้าให้ด้วยนะครับ ตัวรถรอบๆคันนะครับสวยงามนะครับลงแม็กลงยางให้ใหม่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ตัวถังด้านนอกเนี่ยเรารับประกันสูงสุดอยู่แล้วว่าไม่มีรถชนหนักน้ำท่วมตัดต่อสวมทะเบียนใดๆทางร้านรับประกันสูงสุดรับซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปนะครับหากว่าเป็นรถเกิดอุบัติเหตุมานะครับผม ในของเขาก็จะคล้ายๆ Toyota Vios นะครับสำหรับตัวนี้นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับภายในจะเป็นสีดำนะครับ ตัวเบาะนะครับผมจะเป็นกำมะหยี่แต่มีลายเส้นสีส้มตัดกันนะครับผม สำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ 54,048 กิโลเท่านั้นแล้วก็ระบบความปลอดภัยก็เหมือนกันนะครับถุงลมนิรภัย2ลูกแล้วก็เบรก ABS มีมาให้นะครับผมตัวนี้เบาะต่างๆ body ต่างๆนะครับสมบูรณ์ทุกจุดใช้ได้ทุกอันนะครับไม่มีแตกมีหักนะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับผมอย่างที่บอกด้านหลังเนี่ยเขาเบาะเขาจะพับได้อีกเพิ่มที่เก็บของให้ได้นะครับดูเบาะด้านหลังนะครับยังสวยๆเลยนะครับผ่านการใช้งานมาน้อยตัวเบาะไม่มีการเปื้อนคราบน้ำกาแฟใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น หลังคาหรือด้านล่างก็ยังสวยงามนะครับผมคันนี้ ล้างแบบไม่ต้องเยอะมากเลยนะครับใครที่กำลังมองหาตัวรถเก๋งเล็กๆ5ประตูอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะครับสามารถใส่ของได้เยอะนี่ก็สอบถามเข้ามาได้เพจร้านของเรานะครับขายรถมือ2สีคิมรถหรือเบอร์โทรที่ผมลงไว้ให้ก็ได้นะครับเบอร์โทรผมเองติดต่อสอบถามโดยตรงก็ได้นะครับผมสำหรับนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจเจ้า Toyota Yaris นะครับปี 2015 1เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีตัว J นะครับเกียร์ออโต้คันนี้นะครับราคาผมเปิดอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าตัวรถสามารถจัดได้เต็มนะครับแล้วก็พิเศษนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris คันนี้1ปีแรกนะครับลูกค้าจะผ่อนเพียง 5,200 บาทเท่านั้นนะครับ1ปีเต็มนะครับผมงวดที่ 13 หรืองวดที่ปกตินะครับผมปีที่ 2 ลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ปลายๆนะครับถึง 7,000 นะครับผมประมาณนี้แต่1ปีแรกลูกค้าได้โปรโมชั่นจากทางร้านของเรานะครับผ่อนอยู่ประมาณ 5,200 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ inbox สอบถามเข้ามาได้หรือเบอร์โทรที่ผมลงไว้ให้นะครับโดยตรงเลยเบอร์โทรผมเองนะครับผมสอบถามเข้ามาได้แล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับแฟนเพจสีคิ้วรวมรถทุกคนนะครับแล้วก็แฟนเพจทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผมฝากติดตามเพจของร้านของเราขายรถมือสองสีคิ้วรถแล้วก็ช่อง YouTube ขายรถมือสองสีคิ้วรถเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ